สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ อยู่กับน้องสมนะคะมื้อนี้พามาเบิงตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนปาทังก้านะคะ ตัวนี้กะอายุ 11 มือแล้วนะคะ 11 วัน น้องก็ออกจากไข่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมออกมาแล้วนะคะ ซื้ออาชีพมาแรงนะคะของการเลี้ยงสัตว์นะคะ สายการบินนะคะ สายการบินนะนี่นะคะ ตัวน้อยๆนะคะเริ่มทยอยออกกันมาแล้วนะคะ พอดีน้องสมมีหญ้าเนเปียหลายนะคะ อาหารสัตว์นะคะ พืชนะคะ หลายก็เลยเอ๊ะลองเอาตั๊กแตนมาเลี้ยงดีกว่านะคะ เป็นการเลี้ยงสัตว์นะคะ เป็นการหารายได้อีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าใส่พื้นที่จำกัดนะคะหม้องนี้สิเป็นหลังบ้านนะคะ มันก็สิมีระยะนะคะ อันความกว้างอยู่ที่4คูณ12นะคะ 14คูณ12 เมตรนะคะ นี่นะจ๊ะ พามาดู มือใหม่มือใหม่นะคะ คอกแรกนะคะ เอาไข่มาเพาะนะคะ เอามาฟักนะคะ เอามาฟักเฮากะสิทยอยนะคะ เอาหญ้าใส่ให้นะคะ ระวังมดเป็นพิเศษนะคะ ระวังมดเป็นพิเศษมื้อนี้อัปเดตให้เบิ่งนะคะ กับคอกแรกนะคะของเรานะคะ เดี๋ยวน้องสมไปปล่อยแพะก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ